<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เลิก ปะ ย่อย่ออีอะอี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 อะอีอีอี โอ้ยเหนื่อยมากเลย โอ้ยเหนื่อยมากเลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างตี๋ต้องไปทำงานกับพ่อนะครับ แต่ไม่รู้ฝนยังตกอยู่เลย <laughs> ปะ เดี๋ยวอัดคลิป อัดคลิปจากไลฟ์สดลง YouTube ไปเอาเสื้อผ้าครับ เปิดไฟเลย ไป ใครเข้ามาเนี่ยนะให้เป็นเอดมิน ใครไม่รู้ มา ใครเข้ามาไม่รู้ครับ อ่ะเข้ามาใหม่ <laughs> พิมพ์มาใหม่ครับพิมพ์มาใหม่ครับเมื่อกี้เราคอมเมนต์ไปไหน ตัวนี้มันจ้องออกแน่เลย จ้องมันจ้องออก <laughs> จ้องจ้องออก <laughs> ฝนตกครับ ทาโร่อย่าออกนะ อ๋อสวัสดีครับช่างตีรู้แล้วครับช่างตี เอออ่าดูแล้วช่างตีมืดไปนิดนะครับ <laughs> ตอนนี้เยอะนะครับข้างนอกไปอะไรบ้าง เล่นกับใครอะสามสี่ไม่อยู่ เอาแล้วลืมปิดคลิปอันนี้ก่อน